อันนี้ดอกที่สองจ้า มาดูกัน ยังโอเคอยู่ <laughs> ได้สองดอกจ้ะ <laughs> ถึงในกะต่า ได้สองดอก ที่เหลือเป็นเห็ดตายเบี้ยค่ะ อันนี้ก็แม่นจ้า แต่มันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็เอาคือเก่าค่ะ เจออีกแล้วจ้า เห็ดสองดอกติดกัน เบิ่งค่ะ ตัดออกกัน ได้ค่ะ แมงกินบ่เป็นหยัง เอาคือเก่า เพราะมันทันละลาย กลับมาจากป่าเห็ด ทำความสะอาดเห็ดจ้า มาเบิ่งเห็ดที่ได้ค่ะ เห็ดปีแรกได้หลายค่ะ <laughs> ดีใจ โอเค เนี่ย โอเค